รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเที่ยวทางธรรมรายการที่คุณผู้ชมจะได้หลักธรรมจากการท่องเที่ยวค่ะวันนี้ส้มพาคุณผู้ชมมาที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงนะคะที่บางขุนพรหมกรุงเทพมหานครค่ะวัดนี้คนส่วนใหญ่มักจะเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อโตเนื่องจากว่ามีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทขนาดใหญ่อยู่ภายในวัดซึ่งสร้างโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะคนที่มาวัดนี้นอกจากจะมากราบขอพรหลวงพ่อโตองค์ใหญ่แล้วก็มักจะมาตักน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่บ่อน้ำมนต์ของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีด้วยและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการมาขอพรจากสมเด็จทันใจค่ะและวันนี้ส้มจะพาคุณผู้ชมมาติดตามทุกเรื่องราวที่กล่าวมาเลยค่ะและเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เรามีวัตถุมงคลมามอบให้กับแฟนๆรายการค่ะและสัปดาห์นี้วัตถุมงคลที่เราจะมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะก็คือเหรียญรุ่นพุทธคุณทวีค่ะซึ่งสร้างในโอกาสวันคล้ายวันมรณภาพนะคะของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครบรอบ 150 ปีจะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามของเราถูก 3 ท่านแรกนะคะและสัปดาห์นี้คำถามที่เราจะถามคุณผู้ชมนะคะจะถามคุณผู้ชมว่าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลใดและสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลใดค่ะมี2คำถามนะคุณผู้ชมหลวงพ่อโตองค์ใหญ่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลใดและสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลใด ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะ พิมพ์คำตอบเข้ามาเลยค่ะ ที่ช่องคอมเมนต์ทาง Facebook Live TV5 HD Online เข้าไปที่รายการเที่ยวทางธรรม ซึ่งกำลังออนไลน์พร้อมกับทางโทรทัศน์อยู่ในขณะนี้เลย คุณผู้ชมที่ตอบถูก 3 ท่านแรกนะคะ ก็จะได้รับวัตถุมงคลจากทางรายการท่านละ 1 องค์ ส่วนคุณผู้ชมที่ตอบถูก แต่ว่าทางรายการไม่สามารถที่จะติดต่อคุณผู้ชมได้ ขออนุญาตให้สิทธิ์กับผู้ที่ตอบถูกเป็นลำดับถัดไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงเที่ยวทางธรรมนะคะ วันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระปลัดพัฒนาชัยชยวุฒโธนะคะ จะรับหน้าที่เป็นพระวิทยากรนำชมวัดอินทรวิหารแห่งนี้ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ท่านขาก่อนอื่นอยากให้ท่านเล่าประวัติความเป็นมาของวัดอินทร์ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีที่มายังไง
วัดอินเดิมเรียกว่าวัดไร่พริกสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
โอ้
ตามประวัติ ที่สำคัญก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในสมัยที่ท่านดำรงอิสริยศที่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกระหว่างที่ ไปรบที่เวียงจันทน์ท่านก็ชนะศึกแล้วก็กวาดต้อนครัวไทยลาวกลับมา แล้วก็ให้เจ้าอินทวงศ์ซึ่งเป็นเจ้าลาวได้มาพำนักอาศัยอยู่บริเวณแถวนี้
ค่ะ
เจ้าอินทวงศ์ก็เห็นว่าวัดอินทรวิหารเนี่ยได้รับความทรุดโทรมก็จึงได้ร่วมบูรณะตามธรรมเนียมของ ในสมัยก่อนเวลาใครเป็นผู้บูรณะก็จะตั้งชื่อตามชื่อของผู้บูรณะ
ตามชื่อคนสร้าง ค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่6ท่านเห็นว่าชื่อ มีความพ้องกันกับวัดอินทารามบางยี่เรือท่านก็เลยพระราชทานชื่อให้ใหม่ว่าวัดอินทรวิหาร เราก็เรียกนามวัดอินทรวิหารตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ก็เป็นประวัติความเป็นมาของวัดอินทรวิหารค่ะ แต่คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าวัดนี้มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีอย่างไร ต้องกราบนมัสการถามท่านเลยค่ะ
สมเด็จพระจารย์โตในสมัยตั้งแต่ท่านเป็นเด็กนะเป็นเด็กชายโตก็
ค่ะ
ล่องเรือมากับแม่มาอยู่ที่ขึ้นที่ท่าเทเวศนะแล้วก็ท่านเจ้าคุณอรัญญิกอดีตเจ้าวาดวัดอินทรวิหารซึ่งเป็นพระวิปัสสนาจารย์
ค่ะ
จากประเทศลาวก็คือตาม
ค่ะ
เจ้าอินทวงศ์มา
ค่ะ
ก็ได้พาสามเณรเด็กชายโตไปบวชเป็นสามเณรที่วัด สังเวชวิทยารามแต่ว่าก็คือบวช เป็นสามเณรแล้วก็คือพามา จำพรรษาที่วัดอินทรวิหารแล้วก็เรียน
อืม
วิปัสสนากรรมฐาน
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าประวัติของเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยท่านเก่งในเรื่องของวิปัสสนาก็อาจจะเป็นว่าท่านได้เรียนพื้นฐานมาจากเจ้าคุณอรัญญิก
ค่ะ
พระวิปัสสนาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารรูปแรกในแต่ที่วัดอินทรวิหารนี้ก็จะเป็นอุโบสถเดียวที่จิตรกรรมฝาผนังเป็นเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านตั้งแต่บวช
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเณรจนถึง
ค่ะ
มรณภาพที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้เช่นเดียวกัน
แห่งนี้ ท่านมรณภาพในสมัยรัชกาลไหนคะ
ในสมัย รัชกาลที่ 4 ในปี 2415 22 มิถุนายน
ค่ะ
ปีพุทธศักราช 2415 80 อายุ
อืม
80
โอ้แล้วท่านเนี่ยอยู่ในสมณเพศเนี่ยกี่พรรษาคะท่าน
อายุ 84 พรรษา 64 จ้ะ
อืม และรู้สึกมาว่าเท่าที่อ่านประวัติของวัดนะคะท่านขาจะเห็นได้ว่าสมเด็จโตเนี่ยจะมีการสร้างบ่อน้ำมนต์แล้วก็มีสร้างหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ด้วยทั้งหมดเลย
ใช่ เจริญพร
ค่ะซึ่งเดี๋ยวเนี่ยพระจะพาเราไปชมจุดต่างๆด้วยนะคะแต่ก่อนที่จะพาไปชมบ่อน้ำมนต์พาไปชมหลวงพ่อโตแล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือสมเด็จทันใจด้วย วันนี้จะพาคุณผู้ชมชมทุกจุดเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ ท่านเนี่ยช่วยเล่าประวัติของหลวงพ่อโตสมเด็จโตค่ะที่มีความสำคัญที่อยู่ในภาพจิตรกรรมสักหน่อยว่ามีจุดไหนที่เป็นไฮไลท์บ้างค่ะ
ก็จะเป็นตั้งแต่ตอนที่ท่าน บรรพชาเป็นสามเณร
ค่ะ
บรรพชาเสร็จแล้วนะท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคแห่งวัดระฆังท่านก็ได้นิมิตไปว่า
ค่ะ
ช้างเผือกได้มากัดกินตู้พระไตรปิฎกของท่านท่านก็เลย ยกเลิกกิจนิมนต์ในวันรุ่งขึ้นเพราะว่าจะมีผู้มีปัญญานะมา
ค่ะ
ขออยู่กับท่านรุ่งขึ้นท่านเจ้าคุณอรัญญิกท่านก็พาสามเณรโตมาไปฝากเรียนที่ วัดระฆังเพราะว่าสมัยก่อนวัดระฆังก็เป็นสำนักเรียน
ค่ะ
ปริยัติธรรมบาลีที่มีชื่อนะก็จะพาไปแล้วก็ที่สำคัญก็จะมี ทางด้านนี้นะที่เป็นสมเด็จ
ค่ะ
รูปสมเด็จถือไม้เท้านะยืนคุยกับมิชชันนารีนะตามประวัติก็คือ
ค่ะ อืม
ในสมัยก่อน สมเด็จท่านมีกิตติศัพท์เป็นที่เรื่องลือนะของในหมู่คนไทยแต่
ค่ะ
ชาวตะวันตกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเชื่อนอกจากที่ว่าเขาจะได้พิสูจน์เอง
พิสูจน์เอง
ก็ มาถามท่านนะว่า โลกนี้ แกนกลางโลกอยู่ที่ไหน
ค่ะ
สมเด็จท่านก็ ลงมาจากกุฏิถือไม้เท้าลงมาด้วยไม้เท้าที่ถือมาท่านก็ปักลงที่หน้ากุฏิแล้วก็บอกว่าตรงนี้แหละคือแกนกลางโลก
แกนกลางโลก
ในสมัยนั้น มาย้อนกลับไปตะวันตกเขา พิสูจน์ได้แล้วว่าโลกนี้กลม
อืม
ฝรั่งเขาก็ ถามว่าเอาแล้วทำไมถึงบอกว่าตรงนี้เป็นแกนกลางโลกท่านก็ย้อนถามกลับว่าเอาแล้วโลกนี้กลมหรือแบนล่ะ
ค่ะ
ฝรั่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโลกมันกลมเขาก็บอกว่าโลกกลมถ้าโลกกลม
กลม
อยู่ตรงไหนมันก็เป็นแกนกลางโลก
โอ้โห
ท่าน เจ้าคุณน้อยพระโสภณวงศ์เจ้าวาดท่านก็เลย
ค่ะ
นำ ปางนี้นะมาสร้างเป็นสมเด็จทันใจ
สมเด็จทันใจ คุณผู้ชมเราก็ได้ทราบประวัติคร่าวๆของสมเด็จโตกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจุดต่อไปที่จะพาไปค่ะก็คือเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จโตนั่นเองเดี๋ยวจะต้องกราบนมัสการพระประหลัดนะคะนำเราไปชมด้วยนะคะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้หลวงพี่พาเราเข้ามาภายในห้องที่เป็น
บ่อน้ำมนต์
บ่อน้ำพระพุทธมนต์ของสมเด็จพุทธาจารย์โตค่ะหลวงพี่คะณจุดนี้มีที่มาอย่างไรคะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำพระพุทธมนต์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ท่านคุมการก่อสร้างองค์หลวงพ่อโตก็จะเกิดโรคอหิวาตกโรคก็เหมือนคล้ายๆกับโรคระบาด
ค่ะ อืม
ในสมัยก่อนนะโยมก็มาขอให้ท่านทำน้ำมนต์ทีนี้
ค่ะเพื่อรักษาโรค
ใช่พอทำแล้วหายโยมก็มาขอกันมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ก็ มารบกวนเวลาที่ท่านก่อสร้างองค์หลวงพ่อโตท่านก็เลยให้ลูกศิษย์มาขุดเป็นบ่อดินไว้แล้วก็ท่านก็มาทำพิธี
ค่ะ
เสกน้ำมนต์ให้
อืม
แล้วก็ ให้เปิดให้คนมารับไปตรงนั้น
ค่ะ
ก็ การเวลาก็ผ่านไปก็คือมันเป็นบ่อดินเมื่อก่อนจนว่าในปี 2530 อดีตเจ้าวาดพระเทพสุธาภรณ์ท่านได้บูรณะบ่อน้ำมนต์แล้วก็ขุดลงไป
ค่ะ
ในที่เป็นบ่อดินขุดไปเจอแผ่นศิลา
ค่ะ เนี่ยเหรอคะ
แผ่นศิลาที่อยู่ตรงกลางบ่อที่สายสิญจน์โยง
อ๋อที่ มีสายสิญจน์ค่ะ
น่าจะเป็น121พระคาถาคือเอาไปตรวจนะจะเป็น
ค่ะ
อักขระที่เป็นลายมือของสมเด็จโตท่าน
อืม
ที่เป็นตรงนั้นนะคือ
ค่ะ
121พระคาถา
ค่ะ
ส่วนที่ทำล้อมรอบเนี่ยจะเป็นคาถาชินบัญชร
อื
แล้วก็ภายในก็จะมีน้ำมนต์381แห่งทั่วประเทศทั่วโลกเลยก็ได้ว่าได้
ม ค่ะ
น้ำที่เป็นมงคลทั้งหลาย
มาจากไหนคะ
ก็จากทั่วประเทศไทยแล้วก็จาก
ไปตักมา
ใช่เอามาใส่ในขวดแก้วไว้ก็จะมีเขียนบอกไว้อยู่ว่ามาจากที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทางวัดก็จะมีเปิดคาถาชินบัญชรนะเปิดตลอดก็จะมีญาติโยมนะเข้ามาร่วมสวดคาถาชินบัญชรก็เหมือนกับทุกคนเนี่ยมาร่วมกันส่งกระแสจิตตรงนี้ก็เลยว่าเป็นกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง
ค่ะก็คือ พุทธศาสนิกชนสามารถที่จะนำขวดมาตักน้ำมนต์ที่นี่กลับไปที่บ้านได้
นำขวดมาสามารถมารองได้ที่ด้านหน้าบ่อเพราะว่าทางวัดจะนำ
ค่ะ
เป็นต่อท่อออกไปเพราะว่าถ้าเปิดให้ตากก็เป็นห่วงเรื่อง
ค่ะ ความสะอาดด้วย
สุขภาพใช่แล้วก็ จะได้ ลองตรงนู้นได้เลย
ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวส้มนะคะจะต้องขอตัวนะคะไปตักน้ำมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมจุดสำคัญต่อไปภายในวัดแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมเป็นจุดที่เราจะมารองรับน้ำมนต์ค่ะซึ่งเตรียมขวดมาแล้วแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้นำขวดมาไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าที่วัดมีขวดไว้ให้บูชาขวดละ20 บาทค่ะเดี๋ยวเราไปตักน้ำมนต์กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมหลวงพี่ได้พาเรามาอยู่ที่ด้านหน้าหลวงพ่อโตองค์ใหญ่แล้วค่ะหลวงพี่ค่ะหลวงพ่อโตองค์นี้เนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรสร้างในปีไหนคะ
เราจะถวายนามท่านว่าพระศรีอริยเมตไตร
ค่ะ
ในปี 2410 สมเด็จโตท่านได้มาริเริ่มก่อสร้าง เป็นพุทธรูปก่ออิฐถือปูน
ค่ะ
จนถึงในปี 2415 นะสมเด็จท่านก็มรณภาพลง
อืม
ที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้ระหว่าง
ค่ะ
ที่ท่านคุมการก่อสร้าง ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 60 ปี
โอ้ก็คืออย่าง
ปี 2470 ถึงได้สำเร็จ
อ๋ออย่างที่ท่านบอกว่า สร้างในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่คะ
สร้างในรัชกาลที่ 4 ก็เสร็จในสมัยรัชกาลที่
อา
7
โอ้โฮคุณผู้ชมค่ะหลวงพ่อโตนะคะสมเด็จโตได้เป็นผู้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่4
เป็นผู้ริเริ่ม ใช่
แต่ว่ามาสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่7ใช้เวลา60ปีด้วยกันโอ้โฮและตรงนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างคะในการสร้าง
ในปี 2507 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตอนนั้นท่านเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็
ค่ะ
พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เป็นองค์ประธานเปิดงานประจำปี แล้วก็มาปิดทองที่พระนราชขององค์หลวงพ่อโต
ค่ะ ค่ะ
ในปี 2521 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบัน
ค่ะ
ท่านเสด็จพระราชดำเนินแทนมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับจากรัฐบาลศรีลังกาถ้ากล้องซูมขึ้นไปที่ปลายยอดที่เป็นดอกบัวก็จะเห็นนะ
ค่ะ ข้างบนสุดนั่นเลยค่ะ
ใช่ ก็มีการกล่าวขวัญไว้ว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยท่านจะชอบฝน ถ้าวัดอินทร์ฝนตกหรืออะไรเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นมงคล
ค่ะ
ตกนิดนึงตกนิดหน่อยแล้วตกแล้วหยุด
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นมงคล
เนี่ยคุณผู้ชมรายการที่เรามาถ่ายอยู่คือฝนตกตกนิดหน่อยปรอยๆค่ะแล้วก็หยุดแล้วก็ตกปรอยๆอีกแปลว่านี่คือเป็นนิมิตหมายที่ดี
ตกปลอยๆ ก็ดี
โอ้โฮ
เพราะตอนก่อนที่จะถ่ายมันก็ไม่ได้ตั้งเขาไม่ได้อะไร
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในปี 2564 พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณา ทรงเจิมและทรงสลายดวงพระเนตรนะตามโครงการของทางวัดที่
ค่ะ
จะบูรณะดวงพระเนตร ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็อยู่เหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือบูรณะบาทองค์หลวงพ่อโตเป็นโครงการเดียวกัน
ค่ะ โอ้โฮคุณผู้ชมเราได้ฟังเรื่องราวของหลวงพ่อโตแล้วอยากให้คุณผู้ชมนะคะที่ได้ชมอยู่เนี่ยเดินทางมาที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้แล้วก็มากราบขอพรหลวงพ่อโตด้วยตนเองเลยค่ะเดี๋ยวจุดต่อไปค่ะจะต้องกราบนมัสการหลวงพี่พาไปไหว้ขอพรสมเด็จทันใจด้วย
เจริญพร
นะคะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ และตรงจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ใครที่มาวัดอินทร์แห่งนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยก็คือการมาขอพรสมเด็จทันใจนั่นเองค่ะหลวงพี่คะองค์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรใครเป็นผู้สร้างคะ
เจริญพร ก็ตามที่จากประวัติในพระอุโบสถที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านเจ้าคุณน้อยท่านก็นำ
เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
มาสร้างใช่มาสร้าง
ค่ะ
เป็นปางปัญญาบารมี
ค่ะ
ครับระหว่างที่หล่อเสร็จอะไรเสร็จก็อัญเชิญท่านมาพักเพื่อที่จะสร้าง ฐานแล้วก็เผอิญว่าถวายนามท่านว่าอยากจะขอถวายนามท่านว่าเป็นสมเด็จ ทันใจ พอถวายนามว่าสมเด็จทันใจเสร็จปุ๊บ ต้นพงต้นโพในวัดอะไรทุกอย่างลมพัดก็คือเหมือนกับว่าท่านตอบรับ
ค่ะ
ว่านามนี้ว่าสมเด็จทันใจ
ว่านำนี้ ค่ะ
ก็แล้วก็คนที่ขึ้นไปขอพรก็จะเหมือน เขาไปขอพรอธิษฐานที่นิ้วชี้ท่าน
ค่ะ
ที่ไปขอพรปุ๊บเขาก็มาเล่าต่อว่า
ที่ยื่นมา
ขอแล้วสำเร็จทันใจจริงๆ
ค่ะ
ประมาณนี้
ต้องขอได้ข้อเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ขอให้สำเร็จทันใจก็ต้องข้อเดียวด่วนๆ
มีหลายข้อทำยังไงดีคะหลวงพี่ <laughs> ต้องเลือกต้องเลือก
เอาสักหนึ่งข้อสักหนึ่งข้อ
แล้ววิธีการขอพรท่านต้องใช้อะไรในการไหว้บ้างคะ
ก็จะเป็นหมากพลูนะหมากพลูเป็นเครื่องบูชา ของท่านเนาะแล้วก็
ค่ะ
ในระหว่างที่เราขึ้นไปเราก็อธิษฐานก็จะมีแผ่นทอง ให้ด้วยเราก็เอาแผ่นทองเนี่ย
ค่ะ
มาติดตรงนิ้วชี้ท่านแล้วเราก็เอา หน้าผากอธิษฐานขอพรก็เหมือนกับว่าให้ท่านประทานพรให้
ค่ะงั้นเดี๋ยวจะต้อง กราบนมัสการหลวงพี่สอนวิธี ในการขอพรให้ทันใจแต่ขอนิดนึงนะคะขอนึกก่อนว่าจะขอข้อไหนดีเพราะว่ามีหลายข้อด้วยเดี๋ยวต้องเลือกสักข้อหนึ่งค่ะ
ก็เลย
ก็คืออันนี้เนี่ย เราก็อธิษฐานด้านหน้าองค์ท่านได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ จะมายืนอธิษฐานด้านนี้
ค่ะ ตรงข้างหน้านี้ไหมคะหรือว่า
จ้าอธิษฐาน
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็เรียกได้ว่าเราโชคดีมากๆเลยนะคะที่มีหลวงพี่นำชมจุดสำคัญต่างๆภายในวัดอินทรวิหารแห่งนี้แต่ว่าในช่วงหน้านะคะหลวงพี่จะยังคงอยู่กับเราเพราะว่าเราจะไปสนทนาธรรมกับหลวงพี่กันต่อเรื่องที่คุณผู้ชมต้องอยากทราบแน่ๆเลยเพราะว่าหลายคนอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะปกติเนี่ยคนทั่วไปเวลาทำบาปทำกรรมเนี่ยก็จะต้องได้รับผลกรรมของเขา ผลกรรมที่ตัวเองทำไว้แต่ถ้าเป็นพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในศีลธรรมมากกว่าคนอื่นเนี่ยจะได้รับผลกรรมหนักกว่าคนทั่วไปหรือไม่เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในช่วงหน้าช่วง Talk to ธรรมค่ะ ช่วง Talk to ธรรมเรายังคงอยู่กับพระปลัดพัฒนาชัยชยวุฒโธนะคะเพื่อที่จะสนทนาธรรมกับท่านกันต่อค่ะกลับนมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะ
หลวงพี่ค่ะมีผู้ชมทางบ้านอยากทราบมาค่ะว่าปกติถ้าคนทั่วไปทำผิดศีลทำบาปทำกรรมเนี่ยก็จะได้รับผลกรรมตามนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพระสงฆ์เนี่ยถ้าทำผิดศีลทำบาปทำกรรมเนี่ยผลกรรมจะหนักกว่าคนทั่วไปไหมคะ
ในส่วนของทางพระนะก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นวินัยพระวินัยทั้งหมด227ข้อ เมื่อ พระ ต้อง อาบัติแล้วนะก็จะมีทั้งหมด2ประเภท ในแบบที่ว่าเขาเรียกอาบัติหนักแล้วก็อาบัติเบา
ค่ะ
อาบัติเบาก็คือสามารถ แสดงอาบัติ ต่อ พระภิกษุด้วยกันแล้วก็สามารถที่จะพ้นได้
อืม
แล้วก็จะมีอาบัติที่เป็นอาบัติหนักนะเขารู้กาบัติ ก็จะมีปราชิก4สังฆาทิเศษ13ในส่วนของปราชิก4ก็จะมี เสพเมถุน
ค่ะ
ลักของเขาคือห้ามขโมยของตั้งแต่5มาศกก็คือมีค่าตั้งแต่1บาทขึ้นไป
อืม
ห้ามเสพเมถุนห้ามลักของห้ามฆ่าสัตว์ก็คือห้ามฆ่ามนุษย์
ค่ะ
แล้วก็ห้ามอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน ก็คือห้าม ไปบอกเขาว่าคนนั้นคนนี้สำเร็จฌาน ตัวเองสำเร็จ ทำขั้นไหนอะไรอย่างนี้เขาจะไม่อนุญาตให้บอก
ค่ะ
โดย ถ้าจำเพาะเจาะจงเอาไปให้เห็นง่ายๆนะก็คือ ห้ามฆ่าสัตว์นะ ก็จะศีลข้อ5นะของทั่วไป
ค่ะศีลห้า ค่ะ
ก็คือพระทำแล้วก็คือเป็นปราชิกแต่ถ้าเป็นฆราวาสก็ผิดศีล
ค่ะ
ธรรมดาปกติ ถ้าเป็น ห้ามลักทรัพย์ ถ้าเป็นพระ ก็จะปราชิก แต่ถ้าเป็นฆราวาสก็ผิดศีลข้อ2นะก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับพระภิกษุสงฆ์
ค่ะ ท่านคะอยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยให้ข้อคิดคติธรรมกับผู้ชมที่ชมอยู่หน่อยได้ไหมคะเรื่องของกฎแห่งกรรม
กฎแห่งกรรม
ค่ะ
ก็ขอจะเป็น อ้างเอาของเจ้าพระคุณสมเด็จนะที่เราเห็นเวลาท่าน บริกรรมเราจะเห็นว่าสมเด็จท่านจะชอบทำมืออย่างนี้นะทำมืออย่างนี้
ค่ะแบบนี้ ค่ะ แปลว่าอะไรคะ
นะ ก็ท่านจะบอกว่ากรรมดีนะอยู่ข้างบนหรือทำแล้วนะก็จะสบาย
อืม
แต่ถ้าทำกรรมชั่วนะก็จะอยู่ข้างล่าง ทำแล้วก็ได้รับทุกขเวทนา ทำไมถึงต้องเป็นมือขวา
ค่ะ
อยู่ข้างบนเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว คนเราจะถนัด มือขวา
ค่ะ
เป็นมือที่เราถนัดที่สุดถ้าเราถนัดนะก็คือเราทำแต่ความดีนะก็จะได้รับแต่ผลดีเพราะเป็นมือที่เราถนัดนะก็จะเหมือนกับเป็นปริศนาธรรมที่ท่านทิ้งให้กับพวกเราไว้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านคะถ้าหนูฟังแล้วเหมือนเป็นกุศโลบายนิดนึงนะคะว่า ถ้าทำดีอยู่ข้างบนทำชั่วอยู่ข้างล่างก็เหมือนกับว่าข้างล่างก็คือเหมือนตกนรกไหมคะและข้างบนก็คือเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ได้
ใช่ ได้ขึ้นสวรรค์ใช่
ก็เหมือนเป็นกุศโลบายที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้ให้ไว้ซึ่ง โดยส่วนตัวของส้มเองส้มก็มองว่าจริงๆแล้วคนเราทุกคนไม่มีใครหนีกรรมพ้นไม่ว่าจะเป็นพระหรือจะเป็นคนทั่วไป
คือทุกคนก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติที่
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนไม่สามารถจะหนี จากตรงนี้ไปได้ นอกจาก นิพพาน
ค่ะ ฟังการสนทนาธรรมจากพระประหลัดพัฒนาชัยแล้วนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้คติธรรมดีๆนะคะเชื่อว่าถ้าทำกรรมดีก็จะอยู่ข้างบนถ้าทำกรรมชั่วก็จะอยู่ข้างล่างก็เป็นกุศโลบายค่ะว่าถ้าทำดีเราก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะคะถ้าทำไม่ดีเราก็จะได้ตกนรกก็เลือกเอาเองว่าคุณผู้ชมอยากจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระประหลัดพัฒนาชัยที่วันนี้เมตตาให้เราได้มาสนทนาธรรมกับท่านค่ะ
เจริญพร
วันนี้เราได้มาเที่ยวชมวัดอินทรวิหารนะคะได้มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงได้มาสนทนาธรรมในหัวข้อที่น่าสนใจเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะติดตามชมรายการเที่ยวทางธรรมได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ค่ะเวลา บ่ายโมงครึ่ง ทาง TV5HD ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะและสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ทั้ง Facebook YouTube และทุกแพลตฟอร์มของ TV5HD ONLINE ค่ะวันนี้ส้มลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ